สวัสดีค่ะชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชค ซึ่งเป็นครั้งที่หนึ่งของเดือนมีนาคมค่ะ จะให้ผลในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคม ส้มต้อง บอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ทำดวงงานเด่นเลขนำโชครายครึ่งเดือน เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ มา เม้นบอกบอกว่า ในเรื่องของความรักอะหมอส้มทำดวงรายปักษ์นะทำเดือนหนึ่งตั้งสองครั้งทำเยอะนะคะ อยากให้ทำงานเงินเยอะๆบ้าง เลยจัดให้ นะเป็นครั้งแรกที่ทำเลยนะสำหรับคลิปนี้ แล้วส้มก็จะทำต่อๆไปนะคะ หลังจากนี้ก็คือดวงงานเงินเนี่ยก็คือหนึ่งเดือนสองครั้งเพื่อความสดใหม่ นะคะ เอาใจ เอฟ ซี บอกเลย ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะว่าการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของไพ่นะคะ แนะนำให้นำผลของไพ่นะคะ สิ่งดีๆดึงดูดผลของไพ่ดีๆไป และอะไรที่สามารถเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมป้องกันปัญหาได้ก่อนนำไปใช้ แต่ถ้าเกิดต้องการการตัดสินใจในเรื่องสำคัญ อย่านำคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญเรื่องงานเงินเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น เพราะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ เสริมดวงในเรื่องของงานเงินความรักโชคลาภนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้ ฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทางด้วยค่ะ เพจ Facebook TikTok โดยเฉพาะในเพจนะคะ จะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนอย่าพลาดเลย แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้ม เพราะว่าคลิปจะออกมาเยอะมากๆ การกดกระดิ่งจะช่วยให้คุณไม่พลาดคลิปของส้มได้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะมาถึงเรื่องไพ่เรามาดูกันถึงเรื่องของ ดวงดาวนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนิดนึง สำหรับดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ในเรือนกระดุมพระ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ดาวเจ้าเรือนการเงินน่ะ ของชาวสิงห์อ่ะ มาอยู่ในเรือนปัตตนิพอดี เพราะฉะนั้นนะคะ ส้มคิดว่าเรื่องเงินดีค่ะ เรื่องเงินเนี่ยดีมากๆ เสน่ห์คำพูดที่ดีอะค่ะ พารวย นะ ดาวในเรือนการเงินของคุณน่ะ คือดาวพุธ นะ และดาวพุธไปอยู่ในเรือนปัตตนิ เล็งคุณพอดี ประกบกับอาทิตย์นะคะ แล้วก็พฤหัสนะ ซึ่งก็เป็นคู่สมพลกันด้วยนะคะ เป็นคู่มิตรกันด้วย เพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะยิ่งมอบหมายงานนะ ส่งเสริมในเรื่องการเงิน มอบงานเงินให้อะไรประมาณนี้ ถ้าคุณพูดดียิ่งพูดดีนะคะ การสื่อสารเนี่ยพารวย คำพูดพารวย เสน่ห์พารวยบอกแบบนี้เลยนะคะ ในเรือนกัมมะนะคะ ในเรือนการงานของคุณน่ะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ ในเรือนอริ อ่ะ ดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในเรือนอริ ส้มคิดว่าคุณสามารถ พลิกอะนะพลิกอะวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อยู่แล้วอะสำหรับชาวสิงห์เก่งอยู่แล้ว คือแม้ว่านะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานจะไปอยู่ในเรือนอริก็ตามนะ แต่ว่าด้วยความที่มีดาวอะ ที่เป็นมหาอุดเป็นดาวใหญ่ที่ดีดาวศุกร์แบบเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เกิดผลกระทบที่ที่แย่สักเท่าไหร่ และยิ่งประกอบกับว่าถ้าชาวสิงห์เนี่ยมุ่งมั่น คือถ้า ดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในเรือนอรินะคะถ้าคุณยิ่งมุ่งมั่นนะ ตั้งใจ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ส้มเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีอะไรทำคุณได้อะนะ คือการที่ดาวในเรื่องการงานไปอยู่ในเรือนอริเนี่ย ส้มอยากจะบอกว่า คุณต้องสู้เท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จ ห้ามสู้กับคนนะ ต้องสู้กับงานเท่านั้น นะคะสู้กับงานวิ่งสู้ฟัดกับงานแต่ขอให้ใจเย็นกับคนประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่ไม่ทิ้งอ่ะคือไม่ทิ้งงานอ่ะอะไรที่มันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคอ่ะ เข้าไปลุยเข้าไปจัดการแต่ไม่ต้องใจร้อน เออไม่ต้องบูมบาม เข้าใจใช่ไหมคะคือเราไม่จำเป็นต้องใจร้อนอ่ะ เออการสู้อ่ะไม่จำเป็นต้องใจร้อนใจสู้ นะคะแต่ไม่จำเป็นจะต้องมุทะลุหรือใจร้อนอ่าประมาณนี้เลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนคือเป้าหมายชัดเจน ทำเต็มที่ประมาณเนี้ยนะคะจะสำเร็จจะเอาชนะ เอ่อในเรือนอริได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะอืมอ่ามาดูกันนะคะ มาดูกันที่ไพ่ก่อนนะ ใบแรกนะคะเริ่มในเรื่องการงานก่อนนะคะใบแรกก็คือช่วงต้นเดือนเลยได้ไพ่เก้าไม้เท้าหัวกลับคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เลยต่ออุปสรรค คุณเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วส้มเลยไม่ค่อยเป็นห่วง <laughs> ชาวสิงห์เนี่ยนะบอกเลยว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะยื้อขั้นสุดเราต้องบอกแบบเนี้ยยื้อขั้นสุดงานจะเยอะเหรอไม่ท้อหรอก อะไรจะมาทำให้เราท้อเหรอก็ไม่ท้ออะมีอะไรไหมประมาณเนี้ย ไม่มีอะไรทำให้คุณท้อใจได้เลยในช่วงนี้ นะ คุณเจออุปสรรคมามากมายค่ะคุณคิดว่าแค่นี้เอง เดี๋ยวก็ทำให้ใจสบายได้ คุณสามารถที่จะ เอาความรู้สึกท้อใจงานที่มันเยอะงานที่มันหนักมาปลอบใจตัวเองได้ตลอดเลยว่าเออใจเย็นๆเถอะเดี๋ยวมันก็มีอะไรที่ดีขึ้นคุณ cheer up ตัวเองให้กำลังใจตัวเองได้ดีมากๆจริงๆนะคะไพ่ใบต่อไปก็คือ The Empress เห็นไหมคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็รักคุณนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะชาววันศุกร์ชาวพฤษภนะคะชาวตุล ขาวๆอวบๆอ่านะคะจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ support คุณเออผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในราศีเหล่านี้นะ support คุณเป็นอย่างดีสนับสนุนคุณตัวคุณเองนะก็ใจเย็นไพ่ใบนี้คือไพ่ใบใหญ่นั่งบัลลังก์เลย คือไพ่จักรพรรดินีเลย บริบูรณ์อิ่มเอม กลับ เข้ามาหาความสุขในตัวเองได้ เพราะฉะนั้นส้มคิดว่าการที่คุณกลับมาหาความสุขในตัวเอง มองว่าตัวเรามีอะไรดี แล้วก็ present ซึ่งความสุขที่เป็นของเราจริงๆอ่ะ มันทำให้การทำงานของคุณได้รับการยอมรับด้วยค่ะ คือบุคลิกดี บุคลิกดีผู้ใหญ่ก็รัก ทำตัวน่ารักผู้ใหญ่ก็รัก มีวุฒิภาวะที่ดีด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ผู้ใหญ่ก็รักค่ะ อะไรที่มันทดท้อใจ เราสามารถที่จะปรับ พลิกสถานการณ์ได้หมด นะ ไม่ท้อตามงานที่มันเยอะ เราสามารถที่จะแบบ ทำให้มันเป็นบวกได้หมดอะเออ คุณสร้างพลังงานบวกได้เก่งมากๆเลยจริงๆนะคะ แล้วคุณก็มุ่งมั่นมากๆด้วย Justice ขึ้นมาค่ะ ส้มจะบอกว่าอะไรที่มันไม่ได้ให้ผลกำไรในธุรกิจคุณ หรือทำไปแล้วไม่ดี คุณจะหาทิศทางใหม่ทันที คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ว่าชีวิตต้องประสบความสำเร็จและดี เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในที่ไหนที่คุณมีความรู้สึกว่า อยู่แล้วมันไม่โอเค อยู่แล้วมันไม่ work อาจจะตัดสินใจ move บางคนเนี่ย คิดที่จะกลับ กลับไปทำงานเดิมงานเก่า ธุรกิจเก่าที่ตัวเองเคยทำนี่ นะกลับไปทำงานเดิมงานเก่านะ ธุรกิจเก่าที่เคยทำนะคะ คิดไว้แล้ว วางแผนไว้แล้วด้วย ว่าจะจบกับอะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามัน มันไม่คุ้มละ มันทำไปว่ามันคงไม่ work ละ อ่า กลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆที่เรารู้สึกว่ามันดีดีกว่า ประมาณนี้ คุณจะอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกว่ามีคุณค่า ประมาณนี้เลย ซึ่งวางแผนไว้ละ แต่อาจจะยังไม่ได้ทำจริง เป็นแค่การวางแผน เป็นงานเก่าแน่นอนเนี่ย สเตรนจ์อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาชักชวนด้วย กลับไปทำไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เพื่อนเก่า ผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์เดิมๆเก่าๆเนี่ย ไพ่อะเป็นการรี เป็นการกลับไปทั้งไพ่หกถ้วย แล้วก็ เอ่อ เป็นไพ่สเตรนจ์เลยนะคะ นะ จะเป็นชาววันอาทิตย์ ชาวสิงห์ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มาชักชวน กลับไปทำไหมล่ะ งานมันสบายๆนะ งานที่เคยทำมันสบาย รายได้มันโอเค มันมีความสุขกว่าตรงนี้นะ ลองไปทำไหม กลับไปทำไหม ซึ่งคุณเองก็มองแล้วแหละ ว่าเอออีกสักเดี๋ยว วางแผนไว้ละ คิดว่าอีกสักเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปทำ ถ้าตรงนี้มันไม่ได้ให้อะไรกับเราแล้วนะคะ มันทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยโอเค เราก็จะพลิกสถานการณ์ด้วยการ อาจจะกลับไปทำอะไรที่เราเคยมีความสุขอะ เออ คุณจะ คุณจะไม่ดื้ออะ คุณจะ ไม่ทู่ซีอยู่อะ เออ คุณก็จะกลับไปหาอะไรที่มันดีๆ ส้มมีความรู้สึกว่าในช่วงประมาณวันที่เก้า เก้าถึงสิบห้าเนี่ย ใครที่ทำงานเดิมอยู่นะคะ ทำงานอยู่เนี่ย จะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่มากๆ คุณเองก็ดีมากๆนะคะ พูดจาดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส มีการมอบหมายตำแหน่ง มอบหมายงาน รวมถึง มอบหมายโอกาสให้ แต่งานน่ะมันไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะเท่าช่วงต้นเดือนแล้วนะ เก้าถึงสิบห้า เป็นช่วงเวลาที่งานเบาลง รู้สึกสบายใจที่งานเบาลง แต่สบายใจที่งานเบาลงนะคะ แต่กังวลในเรื่องความมั่นคง อันนี้คือไพ่สองไม้เท้าหัวกลับนะ คือแบบ เออ สบายใจแหละ เราทำงานเนี่ย เสร็จไปแล้วเปราะหนึ่งนะคะ งานมันเบาลงแล้ว แต่เรารู้สึกว่างานมันน้อยไปไหม เราทำน้อยไปหรือเปล่า แล้วความมั่นคงในปัจจุบันน่ะ ถ้าเราแบบสบายเกินไป เหมือนคนทำงานหนักจนชินน่ะ ถ้าเราทำงานน้อยไป สบายไปแล้ว แล้วเราจะอยู่ในธุรกิจนี้ แล้วทำงานนี้แล้ว แล้วเขาจะจ้างเราต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ แรกๆก็สบายใจหลังๆกังวลนะ ในบางคนเนี่ย อย่างที่บอกว่าอาจจะคิดที่จะกลับไปทำงานเดิมงานเก่าหรือหาหนทางใหม่ ซึ่งเรายังกังวลอยู่อะค่ะ เราขอหาความรู้ไปก่อน บางคนอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศย้ายที่ทำงานแต่ว่าเราหดไว้ก่อนอะ เรารู้สึกว่ามันยังไม่มั่นใจอะ เออ มีคนชักชวนว่านั่นนี่แต่เรายังไม่มั่นใจ เราขอศึกษาหาข้อมูลก่อนได้ไหมประมาณนี้ ในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์เนี่ย อาจจะมีปัญหาได้บ้าง เพราะว่าเหมือนเราอะยังรู้สึกว่าเราอะยังหาข้อมูลเกี่ยวกับออนไลน์ยังไม่ครบถ้วนเลย เราต้องการที่จะศึกษาเรื่องนี้ ต้องการที่จะรู้ secret ของของงานออนไลน์ว่าทำยังไงถึงจะให้มันดีให้มันปัง แต่เรายังหาไม่เจอ เราจะใช้เวลาจนกว่าจะหาเจอ เรื่องนี้คือเรื่องที่ทำให้คุณกังวล ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเทคโนโลยี เกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสาร หรืองานออนไลน์คุณกำลังหาข้อมูล top secret อะไรบางอย่างที่ทำให้มันปังมากกว่านี้ แต่ว่า แต่ว่ายังหาไม่เจอ และคุณพยายามมันอย่างมาก ประมาณนี้นะคะ เอ่อ งานที่คุณทำได้ดีนะคะ งานทนายความข้าราชการ ทนายความข้าราชการนะคะ นะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับน้ำและอาหาร เปิดธุรกิจคาเฟ่อาหารและน้ำนะคะ งานที่เกี่ยวกับผู้หญิง ผู้หญิงทุกอย่าง งานที่เกี่ยวกับผู้หญิงอะทุกอย่าง งานที่ใช้ความละเอียดละออความรอบคอบนะคะ งานเสื้อผ้าผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ย น้ำและอาหาร จัดดอกไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ ดีหมดนะคะ มาดูกันถึงเรื่องเงินกันบ้างนะคะ ชาวสิงห์ในเรื่องของเงิน ภาระเยอะนะ ต้นเดือน ภาระเยอะเลย ไม่ท้อค่ะ ไม่ท้อ คุณไม่ท้ออยู่แล้วนะคะ ภาระเยอะ แต่ว่า อ่ะ โอเค เรากลับมาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี อะไรใช้ได้ใช้ไปก่อน คุณก็พอมีเงิน มีเงินเก็บด้วยในบางคน แต่มันใช้ไปเยอะแล้วไง แล้วภาระช่วงต้นเดือนก็เยอะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่ะ เราจะไม่ใช้จ่ายเกินตัวนะ เห็นใครมีนู่นนั่นนี่เนี่ย ระงับยับยั้งใจไว้ได้ มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองมีได้ พอต้องการเก็บเงินเอาไว้ไม่อยาก ไม่อยากแบบไปแย่อะ เออ อยากได้อะไรเกินตัวเราต้องไปแย่ทีหลัง เราไม่ทำแบบนั้น คุณวางแผนการใช้จ่ายค่อนข้างดีนะคะ อะไรที่คุณตัดได้เพื่อสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการงานเนี่ยคุณจะทำ ในเรื่องของรายจ่ายก็เช่นกัน อะไรที่ทำให้คุณจะต้อง มันเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นแล้วมันเยอะอะ คุณตัดเลย ในบางคนต้องระมัดระวังชาวตุลนะคะ เพราะว่าในบางทีเขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะหวังในเรื่องของเงิน ระวังคดีแพ่งการโดนโกงเนี่ยจากชาวตุลด้วย อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เขาแลเป็นคนแบบพูดจาตรงๆ แลเป็นคนจริงใจนะคะ แต่มันขึ้นเป็นดาบด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นส้มอยากให้คุณดูให้ดีนะ มีคนที่เข้ามาแล้วเป็นในลักษณะของผู้หญิงที่อาจจะมาหวัง ในเรื่องการเอาเปรียบทางด้านการเงินหรือโกงเงินคุณ อันนี้ก็ยังต้องระวังในช่วง โดยเฉพาะนะคะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสอง เนี่ย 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 ประมาณเนี้ยนะคะ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณหมดเลยนะ ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า เนี่ยเงินดีมากๆนะคะ สเตรน เงินดี หมุนเวียนดี มีคนช่วยเหลือ เงินคล่องสบาย เงินที่มีการประหยัดมาตั้งแต่ช่วงต้นต้นเดือนเนี่ย พอถึงช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า เนี่ย จะมีการได้ไปคาเฟ่ ได้ใช้ความสุข มีความสุข ได้ไปใช้ความสุขละ เออ นะคะ มันไม่มีอะไรที่ใช้จ่ายเยอะแล้วก็ไปหาความสุขบ้าง ไปหาขนมกิน ไปคาเฟ่นู่นนั่นนี่สบายใจ แต่พอใช้เงินไปก็กังวลอะ <laughs> มีความย้อนแย้งนะ สบายใจแป๊บหนึ่งกังวลในเรื่องเงินอีกแล้วนะ สบายใจนิดนึงแป๊บหนึ่งก็พอใช้มากๆ เกี่ยวกับอาหารการกินก็นิดนึงก็ขี้กังวลแหละ แต่ดีนะคะ ส้มคิดว่าความกังวลเนี้ยมันทำให้คุณอะยิ่งเก็บเงินมากขึ้น ในบางคนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องเงินที่คุณใช้จ่ายเยอะเกินไป แล้วมันอาจจะทำให้คุณไม่ได้เดินทางไปที่อื่นเข้าใจใช่ไหมคะ ส้มคิดว่าคุณอาจจะต้องประหยัดในเรื่องการกินการเที่ยวเพื่อที่จะเอาเงินไว้ใช้กับการไปในที่ที่มันใหญ่กว่านี้ที่รอคุณอยู่อะ การเดินทางข้ามจังหวัดไกลๆหรือการเดินทางข้ามประเทศอะ มันอาจจะต้องชะลอหรือการเรียนอะไรประมาณนี้มันอาจจะต้องชะลอเพราะ ตัวคุณเองเอาเงินเนี่ยมาใช้กับการกินการเที่ยว ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้านะเพราะฉะนั้นเตรียมไว้ก่อนเลยดีกว่าว่า คือบางทีเราลืมไปว่าเราต้องใช้เงินกับตรงเนี้ย แล้วเราก็ใช้ไปแล้ว นะเหมือนวางแผนไว้แล้วแหละแต่แบบ ลืม อืมแล้วมันก็ต้องชะงัก ในการเดินทางไกลๆมากกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมไว้แล้วจดด้วยดีกว่าส้มอยากให้คุณจด ต้องมีรายจ่ายใช้ทำอะไรบ้าง นะในเดือนนี้ นะคะเวลาเอาไปใช้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเออควรใช้เท่าไหร่ แล้วมันมีอะไรค่าใช้จ่ายอะไรที่รอเราอยู่ประมาณนี้นะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะชาวสิงห์นะสุขภาพชาวสิงห์ ระวังการเดินทางขับรถขับรานะคะมันอาจจะมีแบบ เฉี่ยวหรือว่าถนนลื่นอะไรประมาณนี้คุณขับรถเร็วเหมือนกันนะ ในช่วงนี้ขับรถเร็วเหมือนรีบ รีบทุกอย่างเลย ใจเย็นกว่านี้นะ มีสตินะคะในการขับรถมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นใจเย็นและมีสตินะ The Fool หัวกลับ ใจร้อนรีบร้อน เวลาทำอะไรรวดเร็วระวังลื่นหกล้ม ระวังเลย นะลื่นหกล้ม บ้านหมุน เขาไม่ดีแล้วทำอะไรรีบอีก <laughs> พอรีบอีกเนี่ยมันก็อาจจะเกิดแบบเป็นลมอะไรประมาณนี้ได้นะเป็นลมล้มอะไรแบบนี้ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเหมือนขับรถเลย ใจเย็นๆนะใจเย็นๆภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองเห็นคุณนะคือคุณเป็นคนใจเย็นแต่เวลาที่ ขับรถทำอะไรส่วนตัวเดินเองอะไรเองโดยที่ไม่ได้พูดคุยกับใครจะเร็วมาก เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพการเดินทางเอาไว้ด้วยนะคะ Queen of Cups อุดมสมบูรณ์ค่ะ อาหารน้ำหวานน้ำหนักตัวไขมันก็จะมานะคะด้วยความมีความสุขด้วยการที่มีความสุขอิ่มเอมใจ นะประมาณนี้นะคะก็ต้องระวังในเรื่องของไขมันอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะนะคะน้ำหนักตัวที่อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้ค่ะ โอเคมาดูกันในเรื่องของ ผู้อุปถัมภ์ค่ะ มาจากทางไหนโชคลาภนะคะ สัตว์เลี้ยงของคุณ ทะเบียนรถของคุณค่ะทะเบียนรถของคุณนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาว ธาตุ ดินมังกรพฤษภกันที่เป็นผู้หญิงนะคะทะเบียนรถก็มานะคะสัตว์เลี้ยงนำโชคก็มีอ่า มาดูเลขนำโชคกันนะคะ มาดูเลขนำโชคกัน ส้มให้ครั้งเดียวนะ ไปบริหารกันเอาเองนะคะ ถ้าใครเสี่ยงโชคมากกว่านั้น นะ เลขคือ สี่หนึ่งแปด ค่ะคุณ เนี่ยมีไพ่เหรียญขึ้น ส้มว่าต้องได้กรุบกริบบ้างแหละช่วงเนี้ย นะ มีไพ่เหรียญขึ้นเยอะเลยนะคะ สี่หนึ่งแปด นะคะ สี่หนึ่งแปด มาจากสัตว์เลี้ยงจริงๆนะ ลองให้เขาเลือกดูสิ ใครมีสัตว์เลี้ยงนะ ลองเขียนกระดาษให้เขาเลือกดูนะ เออ มาจากพ่อแม่คนรักของคุณได้ด้วย ทะเบียนรถมาอีกแล้วจริงๆนะคะเนี่ย เออ สี่หนึ่งแปด ค่ะ สี่หนึ่งแปด นะ มาดูไพ่ Oracle กันค่ะ ไพ่ Oracle แนะนำอะไร กับชาวสิงห์บ้างนะคะ สามใบ Rejuvenation ค่ะ พักผ่อนบ้างนะ คุณนะเป้าหมายชัดเจนมากๆจริงๆ แล้วไม่แสดงอาการเหนื่อยให้ใครรับรู้เลย แต่คุณต้องหาเวลาผ่อนคลายให้ตัวเองบ้างนะ ตัวคุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าตัวเองเหนื่อยมากๆ คุณต้องหาเวลาฟื้นฟูตัวเองแล้วล่ะค่ะ ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองบ้าง คนที่คุณควรจะรักมากที่สุดคือตัวคุณ คุณอาจจะทำเพื่อคนอื่นเยอะมากๆ ส้มเห็นว่าคุณเหนื่อย แต่คุณไม่แสดงอาการ คุณแบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นส้มอยากให้คุณดูแลตัวคุณเองด้วยค่ะ กลับมาดูแลตัวเองได้แล้ว แบบนี้เลยนะ Retreat นะคะ เอ่อ ละทิ้งสิ่งที่มันไม่โอเคกับเราออกไปนะคะ พยายามกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วใครที่กำลังจะหาทางออก หรือคิดอะไรไม่ออก เลือกอะไรดี ประมาณเนี้ย เราขอความคิดเห็นจากคนอื่นได้นะคะ แต่คนตัดสินใจต้องเป็นเรา และวิธีการเนาะที่จะทำให้คุณได้ฟังเสียงสมองและฟังเสียงใจตัวเองได้ดีที่สุด คือการที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง หาเวลานะคะ ที่จะได้คุยกับตัวเองคนเดียวเงียบๆนะ ไม่มีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถประมวลผลในสิ่งที่คุณได้รับข้อมูลมา ได้รับคำปรึกษามา แล้วก็นำมาคิดทบทวนว่าอะไรเหมาะกับคุณ อะไรที่ไม่เหมาะ หรือเราควรไปในทางไหนนะคะ ในการที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองอ่ะ มันจะทำให้เรา เอ่อ ได้รับแนวความคิดใหม่ๆนะคะ ได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะ อืม มีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณได้ ได้ผลสำเร็จในการคิดนะคะ ได้ความสำเร็จในการคิดนะคะ เป็นเนื้อเดียว อ่า นะคะ มี เอ่อ ความสำเร็จในการคิดนะคะ ว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่ออีกใบหนึ่งคือ Angel of Wealth นะคะ ใบนี้นะ ใบนี้คือความร่ำรวยเลยนะคะ ชาวสิงห์นะ ใบนี้คือนางฟ้าแห่งความร่ำรวย สมบัติความร่ำรวยต่างๆนะคะ อย่างที่ส้มบอกไปละค่ะ ในแคปชั่นนะคะว่าร่ำรวยจริงๆ อุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ สมบูรณ์พูนสุข คุณร่ำรวยตั้งแต่จิตใจคุณแล้วนะคะสำหรับชาวสิงห์นะในการที่จะทำงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คุณเองอย่างที่บอกค่ะว่าความสำเร็จเนี่ยมันมารอคุณอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนที่เป้าหมายชัดเจน เพียงแต่ว่า คุณต้องให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน และได้คิดว่าจะวางแผนอย่างไรต่อไป ต้องให้โอกาสตัวเองตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าทับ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 ถม จนมันบีบตัวเองมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้คิดอะไรไม่ออก วางแผนล่วงหน้าไว้นี่ก็วางแผนไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นต้องให้เวลาตัวเองตรงนี้ นะคะ ความสำเร็จทางด้านความร่ำรวยเงินทอง ความสำเร็จทางด้านตำแหน่งหน้าที่การงานมาเต็มแน่นอนค่ะ แค่ผ่อนคลายนิดหน่อย การผ่อนคลายมันจะทำให้คุณลิ้นชักสมองเนี่ยได้มีการจัด ระเบียบ และก็พร้อมที่จะรับไอเดียใหม่ๆนะ การวางแผนใหม่ๆเข้ามานะคะ มีเงินทองมาเต็มแน่นอนนะคะ เพราะส้มก็เห็นว่าคุณเองเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความร่ำรวยจะมาถึงคุณแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยทางด้านโชคลาภนะคะ จากการเสี่ยงหรือแม้กระทั่งโชคลาภจากการทำงานนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็แนะนำว่าถ้าเป็นโชคลาภของการเสี่ยงเนาะก็แนะนำให้เอ่อเอาพอประมาณนะ ไม่เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นนะคะ แต่โชคลาภจากการทำงานส้มบอกเลยว่าคุณจะได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะว่าคุณไม่หยุดจริงๆ และก็ทุ่มเทกับการทำงานมากๆด้วยนะคะ เป็น เป็นผลที่คุณจะได้รับแหละ จากความตั้งใจ จากความตั้งใจที่ดีของคุณเลยในการทำงาน นะคะ จะเป็นที่ประจักษ์ค่ะ ขอบคุณชาวสิงห์มากๆนะคะ สำหรับชาวสิงห์ทุกคนเลยที่มาดูคลิปส้ม แล้วก็ขอให้ชาวสิงห์ทุกคนร่ำรวยค่ะ มีความก้าวหน้าในการทำงานนะคะ เจริญก้าวหน้า แล้วก็มีโชคลาภค่ะ รวมถึงสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ